สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับหมอแก้ว on the way อีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่เมืองกาญนะคะกำลังจะไปวัดถ้ำเสือ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ มากับคุณแม่ ตอนนี้คุณแม่แวะเข้าห้องน้ำก็เลยรีบทำคลิปให้ทุกคนก่อนนะเมื่อเช้าไปใส่บาตรปล่อยปลามาเรียบร้อยแล้ว เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ก่อนมาวัด แล้วก็วันนี้มาส่งแม่เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องกลับกรุงเทพเลยอ่ะมาดูกันว่าทั้งเจ็ดวันซื้อเลขอะไร วันเสาร์กับวันอาทิตย์สองวันนี้ให้ซื้อเลขการทำบุญ วันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ย้ำนะคะเสาร์กับอาทิตย์ซื้อเลขการทำบุญ วันจันทร์ซื้อเลขคนรัก คนที่คุณรักที่สุด เขาจะให้โชคให้ลาภคุณ วันจันทร์ซื้อเลขคนที่คุณรักที่สุดนะคะ เขาจะให้โชคให้ลาภคุณ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคำพูดก็คือพวก เลขคำพูดก็คือเลขเบอร์มือถือก็ได้ เลขที่เราเคยบอกให้เขาซื้อเลขอะไรก็ได้นะคะ ส่วนคนวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภ ให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับตัวคุณนะคะ แล้วคนที่เกิดในวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด วันนี้ญาติที่คุณนับถือที่สุด เขาจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ ส่วนวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณนะคะ แก้วขออวยพรให้พวกคุณโชคดีค่ะ เดี๋ยว ไปทำบุญก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ